ดีค่ะ ผมแห้งมากหลังจากการยืดผมต้องใช้อะไร ผมแห้งหลังจากการยืดผมนะคะเกิดจากที่เกล็ดผมมันเปิดเยอะ ฉะนั้นอันดับแรกเราจะต้องใช้ตัวเชื่อมพันธะแกนชั้นในของผมก่อน แล้วทำตัวทรีทเมนต์แบบเข้มข้นเวลาที่เกล็ดผมมันเปิดมาก ถ้าเกิดเราลงทรีทเมนต์เลย มันจะได้แค่ผิวผมหรือเปลือกผม มันจะเข้าไม่ถึงแกนชั้นในของผมนะ แล้วคนที่ยืดผมแห้ง เวลาที่เรายืดครั้งต่อไปเนี่ย ผมมันจะไม่มีความมันเงา ฉะนั้นอันดับแรกเลย เราจะต้องรักษาแกนในของผม แล้วก็บำรุงผมตาม ทำแบบนี้สม่ำเสมอ แล้วถ้าเกิดว่าอยากจะทำสี อยากจะทำสีนะ ให้ใช้ตัว Color Treatment คือเบรกนิดนึง เบรกนิดนึง คือป้องกันความพรุนนิด ตัวเชื่อมแกนตัวนี้เลยนะ ปกติแล้วพี่ปุ๊กขายอยู่ที่ 1,390 บาทนะคะ ตัวเชื่อมแกนตัวนี้ 1,000 นะคะ 1,390 บาท วันนี้พี่ปุ๊กจัดโปรนะ มีเบอร์ 1 เบอร์ 1 นะคะ สามารถผสมกับน้ำทำได้นะคะ ส่วนเบอร์ 2 ใช้หลังจากจบงานนะ เซตนี้พี่ปุ๊กจัดโปรอยู่ที่ 990 บาท ต้มผมเสียเนี่ยคือได้ 2 แบบ แบบแรกก็คือนะคะ แก้ผมเสียด้วยการทำเคราติน กับแบบที่ 2 ก็คือแก้สี เห็นไหม เห็นไหม แก้สีนะคะ ผมแห้งเสียจากการย้อม อันดับแรกใช้ตัวเชื่อมแกนก่อน หลังจากนั้นให้ใช้ชุดนะคะ รักษาผมเสีย ก็จะเป็นแชมพูแล้วก็เป็นทรีทเมนต์ ก็ใช้ตัวนะคะ Color Treatment ที่ได้สีไม่มีแอมโมเนีย อันนี้ตอบโจทย์คือรักษาแกนชั้นในของผม ตัวนี้ใช้สระแล้วก็ทำทรีทเมนต์ ตัวนี้จะเป็นทรีทเมนต์แล้วก็ได้